สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาปืนมาให้ดูกันนะครับ เป็น Glock ของ EMG แต่ว่าเป็นตัว Strike Industries นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาดูหน้ากล่อง หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ จะเป็นกล่องเรียบๆสไตล์ EMG นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลย รอบข้างก็จะเป็น marking ต่างๆ มี marking EMG ตรงนี้นะครับ กับ Strike Industries ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์ของเขา แบบนี้ ส่วนใหญ่ EMG เนี่ยจะมีข้อเด่นเลยคือเขาซื้อลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตามันก็ค่อนข้างจะ confirm ว่าเหมือนของจริงเป๊ะๆ Strike Industries ก็จะเป็นยี่ห้อของสำนักแต่งปืนเจ้าหนึ่งที่ทำปืนจริงนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็ลงมาทำให้กับ บี บี ด้วย ในกล่องนะครับก็จะมีตามนี้ มีตัวปืน มี magazine มี patch นะครับ พิเศษเลย มี patch ให้ ถ้าเกิดว่าไปซื้อร้านอื่นแล้วไม่มี patch ก็ต้องลองสอบถามทางร้านนั้นดูนะครับว่าเขาได้แถมมาไหม เพราะว่าอันเนี้ยชุดที่มาจาก Red Wolf Airsoft เนี่ยมีนะครับ เป็น patch ของ Strike Industries แบบนี้เลย เป็น patch ยางนะครับ หน้าตาก็ดูดีเชียวละประมาณนี้ ต่อไปที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็เป็น Certificate ของ EMG จะเห็นว่าเขียนว่า Strike Industries นะครับ EMG เนี่ยเวลาที่เขาซื้อลิขสิทธิ์พอเป็น License Product แบบเนี้ยก็จะมีใบการันตีแบบนี้ให้นะครับ ก็ต้องดูว่าในกล่องมีไหมนะ มันต้องมีให้ทุกกล่อง สิ่งที่มีเพิ่มมาจากปืนทั่วไปในท้องตลาดเลยคือ พอมันเป็นชุดแต่ง Strike เนี่ย magazine จะมาพร้อมส้นแม็กที่มีหน้าตา ไม่เหมือนกับเจ้าอื่นนะครับ ก็คือเป็นส้นแม็กของเขาโดยเฉพาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวปืนมาพร้อมกับซองซิป แล้วก็มีอันนี้ที่จะให้ต่างหากมาสองตัวเป็นน็อตนะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้ใช้สำหรับการที่เวลาเราติด dot I มา ก็สามารถเอาน็อตตัวนี้ยึด dot I มาเข้ากับตัวสไลด์ได้เลย เพราะว่าตัวสไลด์ตัวนี้เป็นแบบ Optic Ready นะครับ ก็คือเป็นตัวที่สามารถยึด Red Dot ลงไปได้เลย หน้าตาของตัวปืนนะครับเป็นแบบนี้ ผมว่าสวยมากอยู่นะ เอาจริงๆเพิ่งได้จับครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันสวยใช้ได้เลย work อยู่นะครับ เป็น two-tone นะครับ ตัวนี้มันจะมีสีอื่นๆด้วยนะ ต้องลองดู ด้านบนของสไลด์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยครับ ก็มี marking ครบทุกจุดเลยนะครับ marking ตรงนี้ก็เป็นตรา Strike แบบที่อยู่บน patch เมื่อกี้ ตรงนี้ก็มี marking นะครับ แล้วก็ตรงลำกล้อง ท่อนอกของเราเนี่ย ก็เขียนว่า Strike Industries เหมือนกัน ค่อนข้างโอเคเลยอะ รู้สึกว่ามัน feeling การจับถือก็ถนัดดีนะครับ เฟรมถ้าสังเกตจะคล้ายๆเฟรม พี แปดสิบ เห็นไหมครับ ลักษณะของร่องต่างๆ ตามจุดต่างๆ เนี่ยจะเหมือนกับ พี แปดสิบ ค่อนข้างเหมือน ตรงนี้มี marking ที่มาจากปืนจริงเป๊ะๆนะครับ เป็นของแคลิฟอร์เนีย แต่ว่าอันนี้ผลิตที่ไต้หวันนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ลิขสิทธิ์ก็เลยได้ marking แบบนี้มานะ มีตา Strike Industries อยู่ข้างล่าง ซึ่งถ้าซื้อเฟรม พี แปดสิบ มาทำ Glock มันก็จะไม่มีตานี้ หรือถ้ามีตานี้ก็จะเป็นงานที่ Copy มาแบบก๊อปมาทั้งดุนนะครับ ตรงนี้เป็น ไอ เอ็ม อาร์ place นะครับ เป็นจุดวาง ไอ เอ็ม อาร์ ข้อดีของปืนตัวนี้ถ้าสังเกตเลยคือศูนย์สูงมาเลย เห็นไหม ศูนย์จะเป็นแบบ ศูนย์สูงมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ศูนย์สูงแบบนี้ข้อดีคือมันหลบ ฐานของ Red Dot มาแล้ว เพราะว่า Red Dot เราจะจมลงไปบนเนื้อสไลด์เล็กน้อย เนี่ยครับ ตรงขอบเนี้ย Red Dot เราจะ ถูกวางในตำแหน่งที่ค่อนข้างต่ำ แล้วศูนย์อันเนี้ยเป็น backup ก็คือเวลาที่ Red Dot ถ่านหมด หรือว่ามีความเสียหายเนี่ย เราจะสามารถมองผ่าน ช่องของ Red Dot แล้วก็ใช้ศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบดั้งเดิมได้โดยที่ ไม่ติดปัญหาว่าเรามองไม่เห็นศูนย์หน้า หรือว่าศูนย์หลังเรามองข้ามไปไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของ Strike Industries ตัว Glock สิบเจ็ด ตัวนี้ ผมว่า work มากๆ แล้วน้ำหนักโอเคเลยอะจับถือเบาสบาย เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถึงจะเป็นของเล่นน่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าดูที่ลำกล้องเนี่ยเป็น fluted นะครับ ก็คือเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นบางยี่ห้อก็จะเรียกว่าเป็นทอร์นาโดนะครับ แบบนี้ เป็น two-tone เหมือนกัน แต่ว่าทำลายมาเป็นแบบ เกลียว ตีเกลียวแบบนี้ เกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกนะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีการเจาะ port ของสไลด์ สี่ช่อง รวมถึงการเจาะเนื้อปาดออก ตามจุดต่างๆแบบนี้ มันก็ทำให้น้ำหนักของสไลด์เนี่ยลดลงไปเยอะนะครับ อ่า การ reset ไกก็ยังเป็นแบบ Marui ดับเบิลยู อี เป็น pattern เดียวกันนะครับ ต้อง reset ไกคืนก่อนด้วยนะ เวลาเก็บปืน ตัวไกก็เป็นไกแต่งมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้โค้งซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียว แล้วก็ เดี๋ยวผมขอดูว่าไกสามารถตั้งได้ไหม โอเค confirm นะครับว่าไกตั้งระยะไม่ได้นะครับ อันนี้น่าเสียดายนิดนึง ถ้าเกิดว่าตั้งระยะได้จะ perfect มากเลย แต่ว่าด้วยระยะไกลของ ที่มาเดิมๆเนี่ยก็เหมือนก๊อกมาตรฐานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเคยยิงก๊อกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแปลกไปกว่าปกติอยู่แล้ว โอเคนะ ถ้าเกิดว่า ชอบแบบที่เป็น two-tone เนี่ย ตัวนี้ work เลย เงาแวบนะครับ เป็นขัดเงามาเลยนะ ไม่ได้เป็นแบบสีด้านๆ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับกระจกนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการขัดเงาที่สวยงามมากพอสมควรเลย ถ้าสมมุติว่าสนใจปืนตัวนี้ก็ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ราคาก็ หมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะ ก็มันจะแพงนิดนึง แต่ว่าผมคิดว่าคุ้มอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมใส่แม็กให้ดูอีกที หน้าตาแบบนี้ นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นปืนตัวไหน รบกวนกด subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ